สวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านค่ะมื้อนี้จินดาสิมาพาต้มแซ่บกระเพาะหมูเนาะค่ะ กระเพาะหมูนี่ก็3พวงเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็มาหั่นกระเพาะหมูก่อนเนาะค่ะ ค่ะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กเนาะค่ะ เพื่อจะได้สะดวกในการล้างเนาะค่ะ ค่ะตรงนี้ขูดออกจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะ ค่ะจินดาก็สิหั่นไปทั้ง3พวงเลยเนาะค่ะ ค่ะหั่นชิ้นประมาณนี้เนาะค่ะ เสร็จแล้วก็สินำมาล้างเนาะค่ะ ค่ะใส่ลงไปในกระมังเลยเนาะค่ะ ค่ะการที่ล้างบ่ให้คาวก็ใส่น้ำส้มลงไปเนาะค่ะ น้ำส้มสิทำให้สะอาดเนาะค่ะล้างกลิ่นคาวได้อย่างดีเนาะค่ะ ค่ะซาวๆเนาะค่ะล้างหลายๆน้ำเลยเนาะค่ะ ก่อนสินำมาต้มเนาะค่ะ ค่ะมาต้มน้ำเลยเนาะค่ะใส่เกลือลงไป1ช้อนเนาะค่ะ ค่ะใส่กระเพาะหมูที่ล้างไว้ลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะเสร็จแล้วก็สิต้มไปจนสุกเนาะค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วเนาะค่ะ ค่ะมารินน้ำออกเนาะค่ะจินดาสิล้างอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะซาวๆออกเลยเนาะค่ะ ก่อนสินำมาหั่นเนาะค่ะสิได้สะอาดเนาะค่ะ สิบ่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ หั่นชิ้นขนาดพอดีคำเนาะค่ะ เสร็จแล้วจินดาก็สิจัดเข้าชุดเนาะค่ะสิมีเครื่องต้มยำเนาะค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะต้นหอมผักชีเนาะค่ะน้ำบักนาวเนาะค่ะ กระเพาะหมูเนาะค่ะ ค่ะมาเตรียมต้มยำเนาะค่ะใส่น้ำลงไปเนาะค่ะข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ค่ะใส่กระเพาะหมูลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะ มาเติมเครื่องปรุงเนาะค่ะ ค่ะ ผงชูรสเนาะค่ะ ตามด้วยรสดีค่ะ 1 ช้อนเนาะค่ะ ค่ะ น้ำปลาเนาะค่ะ ค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรสเนาะค่ะ ค่ะ ก็สิเคี่ยวไปจนเปื่อยเนาะค่ะ กระเพาะหมูก็สิเหนียวจักหน่อยเนาะค่ะ ใช้เวลาจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เปื่อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ มาชิมรสจักหน่อยค่ะ ค่ะ มาตักใส่ถ้วยเนาะค่ะ ก่อนจะกินเนาะค่ะ เติมน้ำบักนาวเนาะค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ข้าวคั่วพริกป่นเนาะค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ ทุกกำลังใจ ขอให้มีแต่ความสุขหลายๆ ค่ะ ทุกๆ ท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมค่ะ